กลับมาแล้วครับกับกิจกรรมและของรางวัลกับลุงลิเบนจอมสปอย รอบนี้จะมาเล่นเรื่องเมืองไหนในแต้แวดกดไลค์กด sub กันก่อนแล้วไปชมคลิปกันครับ สวัสดีนักเดินทางที่เข้ามายังนัดลานทุกคนครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาไปทำกิจกรรมที่มีชื่อว่าร้านสินค้าหายากครับผมซึ่งจะเป็นกิจกรรมวนของเมืองมอนแตกและก็ของพ่อค้านักเดินทางอย่างลุงลิเบนข่าวเมาส์ประจำแต้แวดที่มาเมื่อไหร่นะครับก็จะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับสถานที่ใหม่ๆที่ลุงแกเดินทางไปท่องเที่ยวมานั่นเองครับ ในรอบนี้นะครับลุงแกก็กลับมาพร้อมกับข้อมูลของเมืองนัดไคนั่นเอง ซึ่งในเมืองนี้นะครับตั้งอยู่ทางตอนใต้ของสนิทนายาเป็นสถานที่ที่ผู้คนจากทุกสารทิศมารวมตัวกันอย่างมากมาย ถึงอย่างนั้นนะครับที่นี้นะครับก็เป็นเมืองที่ป่าเถื่อนเอามากๆ มีกฎระเบียบเป็นของตัวเองด้วย แถมเมื่อลุงลิเบนยังไม่ทันได้เข้าไปในเขตเมืองนี้นะครับก็โดนปล้นจนหมดตัวในระหว่างทางเลย แถมไปขอความช่วยเหลือจากใครก็ไม่ได้ เพราะว่าที่นั้นนะครับไม่มีกองอัศวิน ไม่มีศาลพิพากษา และก็มีคนแนะนำให้ไปพึ่งสมาคมการค้าวอยนิดครับแต่ว่าสมาคมการค้านี้ก็พึ่งได้นะ เพราะว่าตามเอาสินค้าของลุงลิเบนกลับมาได้หมดเลยละครับแถมสมาคมวอยนิดก็ยังรับซื้อสินค้าของลุงลิเบนจนหมดเลยด้วย แต่ว่าเคราะห์ซ้ำกรรมซัดครับว่าลุงลิเบนนั้นเดินทางจะออกจากน็อตคายก็กลับถูกโจรปล้นเอาโมลาไปทั้งหมดเลยละครับแถมยังเก็บเอาชีวิตไม่รอดกลับมาเจอเราในครั้งนี้ด้วย นี่ก็เป็นในเรื่อง spoil ของลุงลิเบนที่กลับมาให้เราได้แอบลิ้มรสเรื่องราวของเมืองใหม่ในแต้แวดอยู่เป็นประจำครับ ส่วนการกลับมาครั้งนี้ของลุงลิเบนก็เช่นเดิม ลุงก็จะเอาสินค้ามาแลกกับของที่เรามีอยู่นั่นเอง โดยการแลกของรางวัลนั้นนะครับ เราสามารถเลือกของรางวัลอื่นได้ ว่าเรานั้นต้องการของรางวัลแบบไหน เราก็ไปหาเพื่อนต่างโลกที่มีกล่องรางวัลตามที่เราต้องการครับ เพราะการแลกสินค้ากับลุงลิเบนนั้น เราสามารถแลกได้วันละครั้งก็จริง แต่ว่าเราสามารถเลือกแลกรับได้ครับว่าเราจะเข้าไปรับแลกสินค้าจากโลกของเพื่อนได้เช่นเดียวกัน ส่วนผมไม่ต้องการของอะไรเป็นพิเศษครับ ก็เน้นแต่ Primogem เท่านั้นก็สามารถกดรับได้ทันทีครับ กิจกรรมสินค้าหายากนี้มีเวลาจำกัดเพียงแค่ 5 วันเท่านั้นนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้ามาแลกรับของรางวัลจากลุงลิเบนที่เมืองมอนแตกได้ ก่อนวันที่ 18 พฤศจิกายนนี้ตอนตี 4เท่านั้นนะครับ ฝากกดไลค์คลิปนี้แล้วกด sub ช่องผมเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ และเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ไปละ สวัสดีครับ